คือ เจ็ดแปดแปดสอง ค่ะ เจ็ดแปดแปดสอง ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วครึ่งค่ะ สิบเจ็ดจุดห้า ความสูงค่ะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สิบเอ็ด นิ้ว ความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วเต็ม ตัวนี้หนังชามัวธรรมชาติ กัญญามี สอง สีสุดท้ายนะคะ รหัส เจ็ดแปดแปดสอง มีสีดำและมีสีแทน หูกระเป๋าค่ะ ตัวนี้กัญญาเสริมแบบนิ่มไว้ให้ ตามด้วยหางซิปค่ะ จะเป็นงานหางซิปคู่ two way แบบนี้ค่ะ คุณพี่นะคะนะโลโก้ Peridot ค่ะ รูดปึ๊บชนกันตรงกลางได้เลย ด้านในค่ะ ผ้าซับในค่ะ จะเป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะ ผ้าพรีเมียม ใส่ของจุมาก ตามที่แจ้งเลยว่าเอ่อแล็ปท็อปหน้าจอใหญ่ๆนะคะ สิบสาม นิ้ว สิบห้า นิ้วคือใส่ได้ ด้านในจะมีช่องที่บุโฟมไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้คือบุโฟมตลอดแนว มีเอ่อสายรัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะจะเป็นช่องซิปนะคะ กว้างๆ นอกตัวกระเป๋ามีช่องซิปกว้างๆอีกหนึ่งช่อง สายสะพาย cross body หนึ่งเส้นค่ะ สาย cross body ตัวนี้นะคะ ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะ ฐานกระเป๋าค่ะ เสริมแข็งไว้ให้นะ ตัวนี้คือเป็นแบบแข็งโป๊กนะคะ คือแบบกดแล้วไม่หักเลย แล้วก็ปักหมุดให้ ห้า ตัว เจ็ดแปดแปดสอง ค่ะ คุณพี่สีดำค่ะ แล้วก็ เจ็ดแปดแปดสอง ค่ะ ตามด้วยสีแทน